รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ.5 ร่วมกับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้นะครับช่วงเวลาเย็นๆทางททบ 5 กับผมโสรัตน์สินธุยะ และรายการจุดประกายความสุข รายการดีๆ ที่จะเป็นการจุดติดทางความคิด เปิดมิติแห่งความสุข แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณผู้ชมได้หาความสุขให้กับตัวเอง และก็คนรอบข้างนั่นเองนะครับสำหรับช่วงแชร์ความสุขในวันนี้ น้องมิ้นจะพาไปเที่ยวชมศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ หรือสสป.ซึ่งภายในศูนย์แห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่สวยๆงามๆ ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
สำหรับช่วงนี้นะคะมิจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้านะคะของการจัดงานของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศหรือสสปนะคะกับเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติครั้งที่ 4 หรือว่า IICF 2015 นั่นเองค่ะ ความคืบหน้าของการจัดงานนี้นะคะจะเป็นยังไงเราได้รับเกียรติจากคุณพันวิลาศแพรพ่วงนะคะผู้จัดการสายงานการตลาดศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติครั้งที่ 4 นี้นะคะในปีนี้ที่มาที่ไปของการจัดงานคือยังไงบ้างคะ
คือการจัดงานเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วหลักๆเลยเนี่ยเราต้องการที่จะรณรงค์
ค่ะ
ให้คนไทยช่วยกันสืบสานงานหัตถกรรมไทย แต่งานหัตถกรรมไทยจะอยู่คู่คนไทยได้ก็ต้องมีการสอดแทรกนวัตกรรม
ค่ะ
ในงานศิลปะเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ฐานของคนที่ใช้งานหัตถกรรมก็จะมีมากขึ้น ชื่องานเทศกาลนวัตศิลป์เนี่ยมาจากนวัตกรรมกับศิลปะ
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ถึงมาผสมผสานกัน
มค่ะ
ฐานของการทำงานของงานเหล่านี้ก็ถึงมีมากขึ้น
ค่ะ
จุดประสงค์เราก็ต้องการที่จะต่อยอดทางความคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบ การพัฒนาชิ้นงานของผลิตภัณฑ์ การผสมผสานความหลากหลายของวัสดุทางธรรมชาติ
ค่ะ
วัตถุดิบในการเอามาทำงานหัตถกรรม หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการสืบสานงานภูมิปัญญาดั้งเดิม กับนวัตกรรมใหม่ๆ ให้มันมีความร่วมสมัยมากขึ้น
ค่ะ ในปีนี้ทางสสปเองก็ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการจัดงานที่มีความเป็นอาเซียนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ในการจัดงานในครั้งนี้ธีมงานก็เป็น Thailand ASEAN Craft Connectivity นะคะ
ค่ะ
กิจกรรมหลายๆส่วนที่เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันเนี่ยจะมีในส่วนที่เกี่ยวกับอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมหนึ่งโครงการที่เราทำเป็น Innovative Craft Award ที่เราใช้ธีมว่าเป็น ASEAN Selection
ค่ะ
ก็มีการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในประเทศอาเซียนนะคะ หลายๆประเทศ ในการสนับสนุนส่งดีไซเนอร์หรือชิ้นงานต่างๆของแต่ละประเทศที่รับการคัดเลือกมาเข้าร่วมจัดแสดงภายในงานค่ะ
อือฮึ ค่ะแล้วในปีนี้กิจกรรมที่น่าสนใจมีอะไรบ้างคะ
มีมากมายนะคะ จะบอกว่างานแสดงสินค้าเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่ให้เรามาซื้อขายของแต่อย่างเดียว
ค่ะ
แต่จะมีองค์รวมในเรื่องของความรู้ต่างๆ ในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปต่างๆหรือแม้กระทั่งการทำสัมมนา
อะฮะค่ะ
และนิทรรศการต่างๆที่เรามีมากมายหลายนิทรรศการที่จะนำเสนอให้คนที่สนใจเกี่ยวกับงานหัตถกรรมนะคะได้เหมือนมีกำลังใจในการที่จะช่วยกันรณรงค์ให้งานหัตถกรรมไทยอยู่คู่กับเรานิทรรศการที่น่าสนใจก็จะมีอยู่ประมาณ 6 นิทรรศการ
ค่ะ
นะคะมี Innovative Craft Award คือเป็นการรณรงค์กระตุ้นให้คนที่ทำงานหัตถกรรมเนี่ยรู้จักพัฒนารูปแบบสินค้าใช้วัตถุดิบใหม่ๆนะคะมาแข่งขันประกวดกันแนวโน้มในการใช้วัตถุดิบแนวโน้มในการออกแบบแม้กระทั่งสีสันต่างๆของงานหัตถกรรมหรืองานคราฟต์เนี่ยก็มีความสำคัญที่จะเจาะตลาดเข้าไปสู่ตลาดโลกและตลาดสากลได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในส่วนของ Innovative Craft Prototype นะคะที่เราทำงานร่วมกับชุมชนโดยที่เรามีดีไซเนอร์นะคะเราทำงานพัฒนารูปแบบให้กับชุมชน
ค่ะ
ที่จะพัฒนางานให้เข้าสู่ตลาดได้ อันนี้เราก็จะนำมาจัดแสดงซึ่ง2โครงการที่เราทำคือโครงการแรกที่เราเอาไปสู่งานแสดงสินค้าที่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ อือฮึ
และอีกงานหนึ่งคืองาน Global Ethnic นะคะที่เป็นงานทำกับชนเผ่านะคะในประเทศไทยมีชนเผ่าอยู่ประมาณ200กว่าชนเผ่านะคะแต่ละชนเผ่าก็จะมีภูมิปัญญาดั้งเดิมเราไปสอนเขา
อะฮะค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้งานของเขาเนี่ยเข้าสู่ตลาดสากลได้นะคะจะมีศักดิ์สิทธิ์
อือฮึค่ะ
Prototype ในส่วนที่เป็นแกลเลอรี่ที่เป็น Exhibition ถาวรของเรานะคะ
ค่ะ
เราจะไปจำลองให้เห็นว่าเรามีอะไรบ้าง
เห็นว่าในปีนี้มีความพิเศษสำหรับผู้จัดแสดงภายในงาน มีการเชื้อเชิญผู้จัดแสดงเนี่ยจากต่างประเทศเข้าร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ในอาเซียนนี่มาเกือบทุกประเทศ
ค่ะ
ในยุโรปฝรั่งเศสอิตาลีมาหมดนะคะของเชโกสโลวาเกียก็มานะคะ
อือฮึ
ในส่วนของคนไทยเนี่ยก็มีอีกประมาณ300คูหานะคะทั้งหมดภายในงานเนี่ยจะมีให้เลือกชมสินค้ากันได้ถึง360คูหา
อืมค่ะ โอ้โฮ
นะคะก็เป็นหัตถกรรมรุ่นใหม่นะคะของคนทำงานหัตถกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาช่วยกันอุดหนุนคนไทยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มาสร้างกำลังใจให้คนไทยด้วยกันงานหัตถกรรมก็จะไม่มีอยู่คู่กับคนไทย
สุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากเชิญชวนสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ให้ไปร่วมเที่ยวชม ร่วมภาคภูมิใจกับความสามารถของคนไทยหน่อยค่ะ
งานเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาตินะคะเราจัดที่ไบเทคระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 มีนาคมนะคะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มของทุกๆวันนะคะฮ101 และ 102 อยากจะเชิญชวนนะคะนอกจากที่จะมาจับจ่ายใช้สอยช่วยกันรณรงค์งานหัตถกรรมของคนไทยนะคะให้อยู่คู่กับคนไทยมีทั้งของใช้ตกแต่งบ้านเครื่องประดับต่างๆของต่างๆมากมายหลากหลายของงานหัตถกรรมก็ยังมีองค์ความรู้ต่างๆนะคะการทำนิทรรศการและการทำเวิร์กช็อปต่างๆภายในงานที่ทุกท่านจะมาแล้วได้ความสนุกนะคะทั้งครอบครัวเลยขอเรียนเชิญนะคะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะวันที่ 19 ถึง 22 นะคะที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะคะไปร่วมกันภาคภูมิใจนะคะในฝีมือและก็ความสามารถของคนไทยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณพันวิลาศแผ่พ่วงผู้จัดการสายงานการตลาดศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศนะคะที่มาบอกเล่าถึงรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจนะคะกับการจัดงานที่ทางสสป.ได้จัดขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ความสุขที่เราจะพาไปผ่อนคลายกับบรรยากาศสวยๆนะครับกับสถานที่ท่องเที่ยวดีๆกับเช็คอินถิ่นสยามในช่วงสุขสไตล์ครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เช็คอินที่สยามวันนี้เลยพาคุณผู้ชมมาตากอากาศสบายๆที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ส่วนจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ไหนบ้าง ตามแววไปเช็คอินพร้อมกันเลยค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ตัวเมืองเก่าอยู่บริเวณอำเภอพระประแดง เป็นที่พักของเรือสินค้าต่างชาติที่มาติดต่อค้าขายกับไทย บริเวณริมทะเลมีการสร้างป้อมค่ายคูเมืองอย่างมั่นคงแข็งแรง
และที่แรกที่เรามาเช็คอินกันก็คือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณค่ะ สิ่งที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าท่านมาถึงพิพิธภัณฑ์นี้แล้ว ก็คือประติมากรรมช้างสามเศียรหรือช้างเอราวัณที่ตั้งตระหง่านอยู่บนอาคารทรงกลมค่ะ เป็นประติมากรรมลอยตัวแบบเคาะมือแห่งแรก และใหญ่ที่สุดในโลก เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์แบ่งพื้นที่ออกเป็น3ส่วน ชั้นใต้ดินชื่อชั้นสุวรรณภูมิ ชั้นตรงกลางชื่อชั้นโลก เป็นอาคารทรงโดม ภายในจัดแสดงโบราณวัตถุและงานฝีมือช่างที่วิจิตรงดงาม เพดานเป็นกระจกสีมีรูปแผนที่โบราณ ดูสวยงามในสไตล์ตะวันตก
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นบนสุดชื่อชั้นจักรวาลเป็นส่วนที่อยู่ภายในท้องช้างค่ะ ในส่วนนี้จะตกแต่งเป็นผังที่ตั้งเขาพระสุเมรุ ซึ่งในไตรภูมิกล่าวว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ประดิษฐานพระพุทธสีหิงจำลอง และพระพุทธรูปปางลีลา นอกจากนี้ได้จัดแสดงโบราณวัตถุ นั่นคือพระพุทธรูปโบราณสมัยต่างๆค่ะ
นอกจากนี้ด้านนอกอาคารพิพิธภัณฑ์ยังจัดเป็นอุทยานพันไม้ในวรรณคดี และมีประติมากรรมลอยตัวเรื่องรามเกียรติ์วางรายล้อมรอบอาคารอีกด้วยค่ะ จากพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเราก็มาเช็คอินกันต่อที่เมืองโบราณสมุทรปราการค่ะ เป็นสถานที่รวบรวมวัฒนธรรมของไทย เปิดให้บริการมาตั้งแต่พุทธศักราช 2515 ผังที่ดินเมืองโบราณนี้มีลักษณะคล้ายรูปขวานเหมือนกับอาณาเขตของประเทศไทยภายในมีโบราณสถาน วัดโบราณ พระราชวังต่างๆ จัดแสดงตามภูมิภาค แล้วเราก็มาเช็คอินคลายร้อนกันต่อที่สถานตากอากาศบางปู สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2480 ตามดำริของจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนที่ได้รับความนิยมอย่างมาก นอกจากนี้แล้วบางปูยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวและดูนกที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทยต่อมามีการสร้างสะพานชื่อสะพานสุขตาขึ้นมา โดยสะพานนี้ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของบางปู และมีการสร้างอาคารขึ้นมาบริเวณปลายสะพานในชื่อศาลาสุขใจ
ที่ศาลาสุขใจปัจจุบันเป็นร้านอาหารค่ะ พูดถึงอาหาร ท้องก็ร้องขึ้นมาเลย และตอนนี้อาหารก็อยู่ตรงหน้าแววแล้วนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีเมนูแนะนำอะไรบ้าง
เริ่มที่ปลากระพงทอดน้ำปลา เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยน้ำปรุงรสกลมกล่อมกำลังดีค่ะ และสำหรับคนที่ชอบทานรสจัดแววแนะนำแกงคั่วเนื้อปูใบชะคราม ปูไข่หลนจานนี้เข้มข้นหวานมัน ทานได้ทั้งครอบครัว นอกจากนี้ยังมีข้าวผัดรวมมิตรทะเล อัดแน่นด้วยปูกุ้งปลาหมึก ยำถั่วพลูเสิร์ฟพร้อมไข่ต้ม ปิดท้ายด้วยปูนึ่งเนื้อแน่นกับน้ำจิ้มรสเด็ด นอกจากอาหารอร่อยแล้วในทุกๆวันเสาร์ที่นี่ยังจัดกิจกรรมเต้นลีลาศด้วยค่ะ ที่ในนิยายสมัยก่อนมักจะพูดถึงบ่อยๆ และยังมีบทเพลงที่กล่าวถึงที่แห่งนี้ไพเราะมากมายหลายเพลงเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าเช็คอินที่สยามจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับในครั้งหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอีกเพียบเลยอดใจรอสักครู่ครับ กลับมาถึงช่วงเวลาที่เราจะอัปเดตข่าวสารกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้ที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จเรื่องราวที่ว่านี้จะน่าสนใจขนาดไหนและบุคคลนั้นจะเป็นใครเราไปติดตามชมกันได้ในสารคดีตามรอยเท้าพ่อโดยกรมการพัฒนาชุมชนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มินและสารคดีตามรอยเท้าพ่อนะคะพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านบ่อ800ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะหมู่บ้านที่นี่นะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งดีๆที่ว่านี้นะคะจะเป็นอะไรตามมินไปชมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่บ้านบ่อ800แห่งนี้มินทราบมาว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นอยู่ที่อยู่เย็นเป็นสุขทุกครัวเรือนมีการใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงวันนี้มิ้นจึงพาคุณผู้ชมมาติดตามต้นแบบของคนพอเพียงที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังไงล่ะคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนิดนึงพูดคุยกันหน่อยเชิญตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับ
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือต้นแบบของคนพอเพียงนะคะคนที่เดินตามรอยเท้าพ่อด้วยการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จคุณลุงคะที่เห็นเมื่อกี้นี้คุณลุงทำอะไรอยู่คะ
ครับ กำลังเผาถ่านอยู่ครับ
เผาถ่านไม่ทราบว่าเราเผาถ่านนี่คือเริ่มต้นยังไงบ้างทำไมเราถึงมาเผาถ่านได้อะคะ
ครับผม ก็แก๊สเริ่มแพงขึ้นไฟฟ้าก็เริ่ม
อืม
ขยับตัวขึ้นก็เลยมาคิดได้ว่า
ค่ะ
ต้นไม้ข้างบ้านเยอะฮะ
อา
ข้างบ้านข้างถนนอะไรเยอะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามาเผาถ่านใช้ได้เราจะประหยัดขึ้นเยอะครับผม
แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงทำอะไรอะคะอาชีพ
ก็อาชีพทั่วๆไปฮะทำไร่ ด้วยซ่อมรถทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างทำไร่ทำสวนอะไรเนี่ยครับ
อ๋อแล้วพอเราเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เนี่ยรู้สึกว่าชีวิตของเราดำเนินไปยังไงบ้างคะคุณลุง
พอเรามาเริ่มทำเศรษฐกิจพอเพียงปุ๊บรายจ่ายเราเริ่มน้อยลงรายรับก็เสมอตัวแต่ว่ารายจ่ายไม่ค่อยมีครับ
ค่ะ ไม่ได้มากขึ้น อ๋อ
สะดวกสบายขึ้นนะครับคือรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกก็รู้สึกว่าชีวิตในครอบครัวมันดีขึ้นครับ
ค่ะ อ่าฮะ ดีขึ้น ค่ะ นอกจากลุงเหลียนแล้วนะคะยังมีลุงอำนาจที่อดีตมีอาชีพทำเกษตรเชิงเดี่ยวชีวิตล้มลุกคลุกคลานต้องแบกรับภาระหนี้สินมากมายจนกระทั่งชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เมื่อคุณลุงได้รู้จักกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและชีวิตลุงอำนาจจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเจอแล้วนะคะเจ้าของที่เจ้าของแปลงเกษตรนะคะ ที่นี่ปลูกอะไรเลี้ยงอะไรบ้างคะ
ผมปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินแล้วก็มีการเลี้ยงปลา
ค่ะ
นะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ปลูกเพาะเห็ดนางฟ้าไว้กินในครัวเรือนนะครับผมได้มาอยู่ในโครงการของพระราชดำรัสของพระองค์ท่านนี่นะ
อือฮะ ค่ะ
ผมว่าคือดีกับตัวเราเอง
อ่า
ให้ผมได้รู้จัก วิถีชีวิตตรงเนี้ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสศึกษาเกี่ยวกับเรื่องบัญชีครัวเรือนพอมารู้รายรับรายจ่ายตรงนี้มันก็ทำให้เราลดรายจ่ายตรงนี้ลงได้กับการที่ว่าเราเลี้ยงของไว้กินเองเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนเข้ามาให้ความรู้
ค่ะ
ก็บอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาชีพเดิมอาชีพเดิมเราก็ทำไป
อ่า
เนาะทำไปเลย
ค่ะ
ลุงทำไปเถอะลุงทำอาชีพเดิมของลุงไปแล้วลุงก็ค่อยปลูกเสริมมาทีละน้อยละน้อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ยุ่งยากเลยนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าทำผลผลิตจาก เกษตรแบบผสมผสานเนาะแล้วก็ลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ พอเราได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ย
ครับมีความสุขคือในครัวเรือนน่ะเรา ตกเย็นมาเนี่ยอย่างลูกชายเคยไปออกมาแล้วไปเที่ยวไม่มีที่ทางนี่แกก็มีงานทำก็มาให้อาหารปลาบ้างดูแลไก่บ้าง
อืม ค่ะ
เราได้อยู่ตอนช่วงเย็นเราได้อยู่ครอบครัวเราได้อยู่ร่วมกัน
อ๋อค่ะ การเริ่มต้นไม่มีคำว่าสายสำหรับคุณลุงอำนาจแล้วแม้จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงการทำเกษตรให้ได้กำไรที่เพิ่มขึ้นด้วยการลองผิดลองถูกด้วยตนเองจนประสบความสำเร็จมานานเกือบ2ปีก็ไม่เป็นผลเมื่อได้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็ทำให้คุณลุงประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบของคนพอเพียงให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับคุณลุงเหลียนนะคะที่ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้คุณลุงได้รู้จักการใช้ทรัพยากรธรรมชาติจากสิ่งรอบตัวให้เกิดประโยชน์สามารถลดรายจ่ายแล้วก็ประหยัดได้เมื่อประสบความสำเร็จแล้วคุณลุงก็ได้เผยแพร่ความรู้วิธีการทำให้กับชุมชนของตนเองและขยายไปยังตำบลอำเภอและก็จังหวัดอื่นๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ ด้วยแรงศรัทธาในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของบุคคลต้นแบบทั้งสองท่านที่มินได้พาคุณผู้ชมไปติดตามในวันนี้นะคะทำให้รู้เลยค่ะว่าความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆเลยนะคะถ้าเรารู้จักเดินตามทางสายกลางเดินตามรอยเท้าพ่อครั้งหน้านะคะมินจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการดำเนินงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่นี่นะคะที่บ้านบ่อ800อย่าลืมติดตามชมให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเมื่อเราเห็นประชาชนนำไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จกันแล้วหน่วยงานทางภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันช่วงนี้เรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับจากทางสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นสำหรับผลงานวิจัยใหม่ๆหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามินได้มีโอกาสไปเดินชมงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2558 ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ได้จัดขึ้นด้วยคอนเซปต์ที่ว่า Creativity and Inspiration ทั้งนี้ก็เพื่อสื่อความหมายถึงการจัดกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์คิดค้น หรือการส่งเสริมและก็พัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของนักประดิษฐ์นักวิจัยและก็เยาวชน และก็ยังถือว่าเป็นการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอด สู่การใช้ประโยชน์ได้ต่อไปค่ะและนอกจากนี้นะคะ ยังมีอะไรให้มินได้ติดตามอีกเยอะเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามมินไปพูดคุยกับผู้จัดงานในครั้งนี้ พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ ครับ
ท่านคะขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือผู้ที่จัดงานวันนักประดิษฐ์นะคะ ปี 2558 นะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพ เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดงานวันนักประดิษฐ์ในปีนี้ มีไฮไลท์สำคัญหรือว่ากิจกรรมที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
จริงๆแนวคิดเราคือเรื่องของความคิดที่เริ่มแล้วก็แรงบันดาลใจ
ค่ะ อ่าฮะ
หมายความว่าจริงๆปกติเนี่ยเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรต่างๆเราก็อยากไปมีความคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่ให้ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมแต่จะทำให้มันเกิดได้ผลจริงเนี่ยยากนะฮะ
ค่ะ
เรามีความคิดสักพันความคิดเนี่ยออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้หนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นเราจึงอยากให้คนที่มาร่วมงานคนที่มาแสดงให้เห็นภาพว่า
อา
แรงบันดาลใจคือเอ๊ะเขาคิดแล้วเขาทำได้ยังไงใช่ไหมทำไมเราคิดแล้วทำไมทำไม่ได้
ค่ะ แล้วนอกจากบูธกิจกรรมต่างๆแล้วยังเห็นว่ามีการมอบรางวัลด้วยในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมอบรางวัล
ถือโอกาสครับในวันนักประดิษฐ์นั้นเนี่ย มอบรางวัลเรียกว่าของสภาแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย4อย่างนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องของผลงานประดิษฐ์คิดค้นนะครับที่มาแสดงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จัดประกวดนะครับก็มอบรางวัลให้
จะสามารถติดตามผลงานต่างๆของทางวช.ได้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับขณะนี้นอกเหนือจากที่มาดูในงานแล้วนะครับเรายังทำเรียกว่าเป็นสกู๊ปสั้นๆ
ค่ะ
ประมาณ 3-5 นาทีนะครับซึ่งก็จะออกในรายการ SME ชี้ช่องรวย
ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะมินต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ
คำถามที่ร่วมสนุกรายการในวันนี้ถามว่าสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติจัดงานในวันนี้มีชื่องานว่าอะไร 1. งานวันนักประดิษฐ์ 2. งาน Innovation ทราบแล้วเขียนคำตอบมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง 5 ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ
เต็มอิ่มทั้งความรู้แล้วก็สาระดีๆที่ได้รับชมจากทางรายการไปอย่าลืมนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับเพราะผมเชื่อว่าสิ่งดีๆที่ได้รับชมไปในวันนี้จะเป็นการจุดประกายและก็สร้างสรรค์ให้กับชีวิตของคุณผู้ชมได้มีความสุขนั่นเองอย่าลืมนะครับว่าความสุขดีๆนั้นเกิดขึ้นได้ทุกวันวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย 40 ปีเซฟทีคัทสมาร์ท คุณภาพก้าวล้ำ ผู้นำตัวจริง